Forspoken เกมฟอร์มยักษ์ผลงาน
It will reveal your true potential.
ใหม่ล่าสุดของ Square Enix และ Luminous สองค่ายนี้เคยร่วมกันสร้างโคตรเกมอย่าง Final Fantasy สิบห้า มาแล้วนะครับ
The choice
คงไม่ต้องสงสัยในฝีไม้ลายมือนะ
is yours.
การันตีว่าอลังการแน่นอน สำหรับ Forspoken เนี่ย คอนเซปต์จะเป็นการรับบทเป็นจอมเวทที่เคลื่อนที่อย่าง รวดเร็วว่องไว
Mana is earned by leveling up,
ให้อารมณ์คล้ายๆกับจอมยุทธใน
but it can also be found in glowing pools around Athia.
หนังจีนที่มีวิชาตัว เบาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
Collecting enough mana allows Frey to unlock new spells.
เท่านั้นไม่พอยังบวกกับการร่ายเวทมนต์สารพัดรูปแบบ เกิดเป็นการโจมตีที่ทรงพลังและเวอร์วังอลังการมากครับ สรุปว่านี่คือเกมที่ผสมผสานระหว่าง gameplay ที่รวดเร็ว
With the help of
และการร่ายเวทที่งดงาม ดูจาก gameplay ที่เห็นแล้วเนี่ยบอกไม่ถูกเลยว่าเหมือนกับเกมไหนนะครับ ต้องขอเรียกว่าเกมแนว Forspoken เลยก็แล้วกัน เพราะ gameplay แบบนี้มันดู แปลกใหม่มากเลย
Yeah, it looks that way.
นะ
Let's break some heads.
นั่นก็เพราะว่าทีมงานตั้งใจพัฒนาเกมนี้เพื่อเล่นบน PlayStation ไฟว์ จะเป็นการดึงศักยภาพของเครื่องเกมยุคใหม่ออกมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด แบบที่เครื่องเกม พี เอส สี่ ไม่สามารถทำได้เลย และตัวเกมจะลงให้กับระบบ พี ซี ด้วยครับ นั่นแปลว่าเครื่องคอมของคุณเนี่ยมันจะต้องแรงพอตัวเลยนะ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้ เมื่อดูที่ gameplay แล้วเนี่ยบอกเลยว่าน่าเล่นมากเลยนะ งั้นลองมาดูที่เนื้อเรื่องกันต่อครับ
Frey Holland,
Forspoken จะให้เราสวมบทเป็นเฟรย์ฮอลแลนด์
daydreamer, catwoman, New Yorker.
หน้าตาแบบนี้ดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ
On a fateful evening, her life changed drastically
ตัวเฟ รย์ฮอลแลนด์เนี่ยจะได้นักแสดง สาวแอลล่า
when she was mysteriously transported to the beautiful, treacherous land of Athia.
บาลินส กาสาวโหดจากแก๊ง นางฟ้าชาลีแองเจิลฉบับรีเมคมาเป็น ต้นแบบให้กับเฟรย์ฮอลแลนด์
Frey arrives with a magical, sentient bracelet inexplicably wrapped around her arm.
ซึ่งจริงๆแล้ว เฟรย์ก็เป็นเด็กสาวธรรมดานี่แหละ แต่บังเอิญ
Then discovers she can cast powerful spells
หลงไปในโลกมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าอาเทีย
and use magic
และสร้อยข้อมือวิเศษที่
to swiftly traverse the sprawling landscapes.
เธอได้รับมาก็สามารถทำให้ เธอใช้เวทมนต์ได้
The last remnants of Athia's populace
ซึ่งในดิน แดนอาเทีย
soon look to Frey as their only hope for confronting the Tundras,
เนี่ย พลัง เวทมนต์ลึกลับก็เป็นสิ่งที่หายากในดิน แดนนี้เช่นกันครับ
once benevolent matriarchs who now rule as maddened and evil sorceresses.
มันจึงทำให้เธอแข็งแกร่งและก็พิเศษกว่าใคร ซึ่งเป้า หมายหลักๆของ
Reluctant to help, but desperate to find a way back home,
เฟรย์ก็คือการ หาทางกลับ บ้าน
Frey sets off on a journey through this strange and dangerous land.
แต่ยิ่ง สืบหาหนทางก็ยิ่ง เจอกับเรื่องราวด้านมืด ของโลกแฟนตาซีแห่งนี้ครับ
This place is insane.
เรื่องราวของ Forspoken เนี่ยจะถูกสร้างสรรค์โดยผู้เขียนบทภาพยนตร์ Rogue One: A Star Wars Story และผู้กำกับซีรีส์ Uncharted ได้สองมือดีมาช่วยดูแลแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คาดหวังได้เลยครับว่าเรื่องราวของ Forspoken เนี่ยมันแน่นอน สรุปว่าด้วย gameplay และงานภาพระดับนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะ จะจะลองพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วกดร่ายเวทสุดอลังการดูสักที
Frey will encounter numerous points of interest in her travels.
มันคงจะเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากเลยครับ
Many of these landmarks and locations have been corrupted
ตัวเกม Forspoken มีกำหนดวางจำหน่ายวันที่
or overrun with corrupted dreamers,
ยี่สิบสี่มกราคม ปีสองพัน
but they're always worth seeking out.
ยี่สิบสาม โดยจะลงให้เล่นบน PlayStation ไฟว์ และระบบ พี ซี เอาละครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า gameplay ของ Forspoken เนี่ยค่อนข้างใหม่มากเลยนะ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบตรงจุดไหนบ้างครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่า gameplay มันไวขนาดนี้ เวลาเล่นจริงๆจะเวียนหัวหรือเปล่านะ ถ้าไม่แล้วก็มันแน่นอน เอาละครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ